สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้หวยลาวนะครับ เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดก่อนที่ให้ไว้นะครับเข้ามาสองสูตรด้วยกันนะครับเป็นเด่นบนล่างกับเด่นบน ผลวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับหวยลาวพัฒนา บนออกแปด เก้า ห้าล่างหก แปด สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนนะครับเลขแปด แล้วก็เด่นบนล่างนะครับเข้าเลขแปด เด่นบนเข้าเลขแปดนะครับเลขแปดมาหลักร้อย เด่นบนล่างก็เลขแปดนะครับเลขแปดมาด้วยกันสองหลักนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นหลักร้อยนะครับกับ หน่วยล่าง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติ ของวันที่เจ็ดมิถุนายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ มาเริ่มสูตรแรกกันนะครับเด่นบน เด่นบนไปสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา เด่นบนนะครับเจ็ดมิถุนายนได้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่ ต่อไปเด่นล่างนะครับ เด่นล่างเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้วสิบงวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เราใช้ก็คือสิบบนบวกสิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบน บวกหนึ่งบวกสามบวกสี่ เข้าครบทั้งสองหลักนะครับอยู่หนึ่งงวดนะครับงวดนี้นะครับ เด่นล่าง เลขแปดเลขหนึ่งเลขห้า เด่นบนล่าง เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา หมดล่าสุดเข้าเลขแปดตัวเดียวนะครับแต่มาสองหลักนะครับหลักร้อยกับหน่วยล่าง มาดูวิธีการคิดนะครับสูตรนี้เราใช้ผลงวดล่าสุดนะครับเป็นตัวตั้ง บนออกแปด เก้า ห้าล่างหก แปด หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ ใช้เฉพาะเลขสองนำสองบวกเลขคงที่ ได้เลขสองเลขห้าเลขหนึ่ง สรุปเลขเด่นนะครับ ใช้เลขหนึ่งนะครับจัดชุดวัดใจนะครับของสองตัวบนแล้วก็ ใช้เลขห้าจัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่างสูตรใหม่ เก้าหนึ่งสอง สามสี่ห้า นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ต่อไปสองตัวล่างนะครับ เหมือนกันนะครับสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ขอฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบนสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้วสองงวดนะครับ หน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกสี่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง มีเบิ้ลมีหามนะครับอยู่หนึ่งงวดนะครับเราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่นสามตัวบน ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ะทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ขอฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเจ็ดมิถุนายน ทุกสูตรคือสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีเข้ามีหลุดนะครับใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่องของเรานะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดนะครับฟรีๆจะเป็นหวยลาวนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็ หวยฮานอย หวยฮานอยมีทุกวันนะครับ มีให้สามฮานอย พิเศษปกตินะครับ หรือว่าธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี ก็ใครชอบนะครับสองตัวนี้นะครับลาวกับฮานอยก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ